ขันธ์5พารวย แล้วก็ ขันธ์5พาเหนือรวยด้วยนะ <laughs> จริงๆแล้วขันธ์5ไม่ได้พาแค่เรารวยนะมันพาให้เราเหนือรวย แต่เมื่อกี้เนี่ยในห้อง 2 ทุ่มนะก็ได้พูดถึงเรื่องของ ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดอยู่กับ รูปกับนามเรานี่แหละเกิดกับกายกับใจใช่ไหมในเรื่องของ สุขภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายก็คือเรื่องของความทุกข์นั่นแหละนะมันก็เกิดกับ กายกับใจเรานี่แหละนะทุกข์กายทุกข์ใจ สุขก็สุขกายสุขใจฉะนั้น การที่ เรา มีเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายทั้งความทุกข์ทั้งความสุขทั้งมีโรคภัยไข้เจ็บทั้งมีอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะ มันก็คือมาจาก รูปนาม นะคำว่าขันธ์ห้านี่ก็คือมันเป็นส่วนประกอบนะขององค์กรของมนุษย์เราเนี่ย เป็นองค์กรมนุษย์ได้เนี่ย องค์กรของมนุษย์เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย ส่วนเป็นส่วนห้าส่วนตรงนี้นะ ก็จะอธิบายคร่าวๆเพราะว่าเราเก่งกันแล้วนะเรื่องตรงนี้ ฉะนั้น ไอ้คร่าวๆห้าส่วนเนี่ยก็คือ มันก็มีส่วนที่เป็นร่างกาย ส่วนที่เป็นความรู้สึกส่วนที่เป็นความจำส่วนที่เป็นความ คิดปรุงแต่ง และก็ ส่วนที่รับรู้เรื่องราวมากมาย สรุปรวมก็คือ มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือขันธ์ห้า ฉะนั้น การที่เรามีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมาย มันก็มาจากไอ้รูปนามขันธ์ห้านี้แหละ แล้วก็การที่เราจะ ร่ำรวย ก็จากรูปนามขันธ์ห้านี้ยากจนก็จากรูปนามขันธ์ห้านี้ก็คือตัวเราเนี่ยแหละมาจากกายจากใจเรามาจากการปฏิบัติ ก็ ที่มาสเตอร์ได้เคยอธิบายนะว่า input เข้ามาแล้วก็มีประมวลผลแล้วก็ output ออกไปในแต่ละวันเราเป็นยังไง input ที่เข้ามา หมายถึงสิ่งที่มันเข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยนะพอมันเข้ามาแล้วเราประมวลผลมันยังไง นะแล้วเราออกไป เป็น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมยังไง มันมีเจตนาที่ออกไปมันเป็นแบบไหน นี่แหละ ที่ เราเข้าใจมันแค่ไหนแค่นั้นแหละนะถ้าเราเข้าใจมันเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริงนะแล้วก็ เรารู้ว่า มันเป็นสิ่งที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกก็เกิดดับเกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาความจำความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเดี๋ยวก็คิดเดี๋ยวหยุดคิดนะ ปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดดับตลอดเวลา มันอยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินะ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นะ ก็สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อยู่แล้ว สิ่งไหนที่มันเป็นทุกข์ที่มันต้องทนสภาพต่อความที่มันไม่เที่ยงนะ มันก็เป็นอนัตตา คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากเหตุปัจจัยของมัน มันไม่มีตัวตนอยู่จริงคำว่าอนัตตาคือไม่มีตัวไม่มีตนนั่นแหละ ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ สุดท้ายแล้วธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราเข้าใจขันธ์ห้าเราก็เข้าใจโรคภัยไข้เจ็บเราเข้าใจความร่ำรวยความยากจนทั้งหลายที่มันเกิดกับเราเนี่ย เข้าใจขันธ์ห้าอย่างเดียว เข้าใจรูปนามกายใจเราอย่างเดียว เดี๋ยวมันเข้าใจหมดทุกเรื่องทุกราว นะ ถ้าเราเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าเรารู้มันไปตามความเป็นจริงนะ เราก็จะเข้าใจโลกที่เราเป็นอยู่เราทุกข์ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ นะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเข้าใจตรงนี้นะมันสามารถที่จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บเราเนี่ยนะมันลดทอนลงไปหลายเปอร์เซ็นต์เลย แล้วถ้าเราได้มา อยู่กับ เตียง ควอนตัมตรงนี้นะ เตียงต่างมิติตรงนี้ถ้าเราได้มานอนด้วยอะไรด้วยนะเรื่องของพลังงานด้วย นะมีการทรีทเมนต์ด้วยพลังงานด้วยนะมีการบำบัดด้วยพลังงานต่างๆนะพลังงานที่เราใช้อยู่ตอนนี้ก็เยอะแยะมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น พลังจักระตันตะ พลังหินต่างๆธรรมชาตินะจากต้นไม้ นะ พลังธรรมชาติทั้งหลายนั่นแหละนะ แล้วก็ พลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงสีเสียงพลังงานสนามแม่เหล็กต่างๆพลังเทพพรหมทั้งหลายเนี่ย พลังพุทธคุณเนี่ย วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของพลังงานของเรื่องของหินบำบัดเนาะ เรื่องของหินเนี่ยมันเป็นยังไงมัน ที่เขาเรียกว่าหินบำบัดหินบำบัดทั้งหลายคนก็ ไปบำบัดกันเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่มีใครมาพูดในเรื่องราวที่มันเป็น ในเชิงลึกนะแล้วก็ ที่เรามาใช้กันจริงๆเนี่ยนะ มัน เรามาใช้เนี่ย ไม่ต้องมีการปรับปรุง อะไรเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วก็เอามาวางๆแล้วใช้ไม่ใช่ มันจะมีการหินเนี่ยมันเกิดการ สั่นสะเทือนในระดับของโมเลกุลของมันนะแล้วเราก็ การที่มันสั่นสะเทือนออกมาเนี่ยมันก็จะ ปล่อยพลังงานออกมา เราก็นำพลังงานตรงนี้มาเหนี่ยวนำ แล้วก็ปล่อยออกไป ใน ทำการบำบัดด้วยหินพลังงาน โดยใช้คลื่น แสงสีเสียงเนี่ยกระตุ้นออกไปอีกครั้งหนึ่งเนาะ เนี่ยก็จะมี อะไรเยอะแยะมากมายอันนี้ ที่จะให้ดูตรงนี้ก็คือหินเนี่ย มันเป็นผลึก หินที่เราใช้ตรงส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้เป็นหินควอตซ์หินควอตซ์ก็คือเป็นหินคริสตัลนี่แหละที่เราเรียกว่าคริสตัลเรียกว่าควอตซ์เรื่อง หินเขี้ยวหนุมานเนี่ยที่ในกลุ่มของเราใช้แล้วก็จะทุกคนในกลุ่ม ของ MSR ก็จะของ MSR เนี่ยนะก็จะมี บางคนก็เรียกจุยเจียใช่ไหมล่ะนั่นแหละ นะอันเนี้ยหินเนี่ยในโครงสร้างของหินจริงๆเนี่ยมันเป็นผลึก นะ เป็นผลึกของเขาเรียกว่า พวกไอ้ซิลิคอนซิลิเกตเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะรู้กัน ผลึกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือมันจะมีเป็น คือ ในสสารทุกชนิดเนี่ยมันจะเล็กที่สุดของมันเนี่ย เขาจะเรียกว่า เป็นอะตอม อิเล็กตรอน อะตอมเนี่ยมันก็คือมันจะมีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีอิเล็กตรอนเนี่ย อะตอมเนี่ยมันจะเป็น คืออะตอมเนี่ย มันจะมีนิวเคลียส เนี่ยเดี๋ยว คือมีนิวเคลียสในนิวเคลียสเนี่ย มันจะมี โปรตอนแล้วก็นิวตรอนแต่ฟังอันนี้ฟังเฉยๆนะไม่ต้องคิดอะไรมากผ่านมาก็จะรีบเร็วๆไปเลย แล้วก็ ในนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะมีอิเล็กตรอน อยู่รอบๆตรงนี้วิ่งอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ยคือหนึ่งอะตอม หนึ่งอะตอม เราเรียกว่าหนึ่งอะตอมนะ ในหนึ่งอะตอมเนี่ย สมมุติว่า แล้วหลายๆอะตอมเนี่ย มารวมๆกันเข้า นะเดี๋ยวเราจะลองไปที่หน้าที่มันเป็นสีดำๆก่อน สมมติว่านี่เป็นหนึ่งอะตอมหนึ่งอะตอมเนี่ย นี่เป็นนิวเคลียสโคดเนี่ยมองจะแล้วก็ ทีนี้ หลายๆอะตอมเนี่ย นะมารวมๆกันเข้าเนี่ยนะมันก็จะมีเป็น รวมๆกันมันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าโมเลกุล แล้วก็โมเลกุลมันก็จะมีหลายๆโมเลกุลเป็นพันธะเนี่ยเชื่อมกันไปเชื่อมกันมาอย่างเงี้ยนะเป็นโมเลกุลเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าโมเลกุล แล้วว่าหลายๆโมเลกุลเนี่ย อันนี้คือจากอะตอมไปเป็นโมเลกุลใช่ไหมแต่มันเล็กมากนะ เล็กมากๆเลยนะเป็น เม็ดข้าวสารนึงอ่ะแบ่งเป็นหลายๆล้านอ่ะหลายๆล้านนะ8 ล้าน หรือ80 ล้านเนี่ยนะ แล้วหลายๆเนี่ยมันก็จะมาเป็นผลึกอย่างเงี้ย ผลึกเนี่ยมันจะเป็นผลึกหกเหลี่ยมสังเกตไหมหินคริสตัลของเราเนี่ย มันจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมเหลี่ยมโดยมีสามเหลี่ยมเนี่ยมาประกอบกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ หกเหลี่ยมแต่ว่า มันพอมันจะเป็นหกเหลี่ยมได้มันจะมี สามเหลี่ยมเนี่ยมาประกอบ ผลึกนี้ก็จะเป็นผลึกหกเหลี่ยมต่อหนึ่งผลึกนะเห็นไหม อ่ะนี่เราก็มาดูว่า หินมันเก็บพลังงานได้ยังไงการที่มันเก็บพลังงานได้เนี่ย ในอิเล็กตรอนในหนึ่งอะตอมเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่เห็นไหมเนี่ย อิเล็กตรอนมันวิ่งอย่างเงี้ยมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ยวิ่งรอบ เนี่ยแต่ว่า มันวงมันใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าอันนี้เราเขียนแค่นี้เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยหินเนี่ยมันวิ่งตลอดเวลาเลยนะมันอิเล็กตรอนมันวิ่ง ทั้งวันทั้งคืนแหละมันวิ่งรอบอย่างนี้แหละ วนวนวนมาอยู่อย่างนี้แหละ การที่มันหมุนรอบวนเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นโครงสร้างของที่มันเป็น ลักษณะของ โมเลกุลเป็นอะไรขึ้นมา เกิดอิเล็กตรอนต่างๆเนี่ยมันเกิดเป็น เขาเรียก covalent bond คือว่ามันเหมือนมันเชื่อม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 กันอยู่ ไอ้ซิลิคอนซิลิเกตเนี่ยมันเป็นสารกึ่งตัวนำซึ่งเป็น สารที่เข้ามาทำพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมาย เป็น เอามาสร้างคลื่นความถี่เป็นคริสตัลสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็เอามาทำเป็นสารกึ่งตัวนำเป็นชิปในโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย จะมีซิลิคอนเยอะมาก แล้วก็เอามาทำเป็นชิปมาโดบสารอะไรขึ้นมาเป็นสารกึ่งตัวนำแล้วก็ มันเป็นผลึกนั่นแหละนะมันจึงมีคุณสมบัติอะไรเยอะแยะมากมาย นะมันสามารถ ที่จะดูดซับพลังงานไว้ได้นะ อันนี้คุณสมบัติของหินใช่ไหม อันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของไอซิลิเกตไอพวกมันเป็นก้อนกรวดก้อนทรายพวกนี้มันก็คือเป็นซิลิคอนซิลิเกตนะอันนี้ ครับอันนี้ hexagonal ก็คือหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ย เป็นระบบของผลึกสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมนี่ อันนี้ก็คือซิลิคอนออกไซด์นี่ Si นี่คือซิลิคอน O2 ออกไซด์อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจกันบ้างอันนี้เรื่องของสีเรื่องของฟอร์มแบบฟอร์มต่างๆเนี่ยแต่ว่าความแข็งเนี่ยมันความแข็งของ หินเนี่ย ความแข็งเป็น7ถ้าเป็นพลอยเนี่ยมันก็ มากกว่านี้นะ ไปก็แล้วก็เป็นเพชรก็ความแข็งก็เยอะมากๆอันนี้ก็เรื่องของ คุณสมบัติของมันเนี่ย เวลาที่เราจะนำมาใช้เราก็ต้องดูคุณสมบัติของแต่ละชนิดแต่ละชนิดที่เราจะเอาหินเนี่ย มา vibration สั่นให้มันเกิดเป็นพลังงานของหินขึ้นมานะ เนี่ยอันนี้ก็ ผ่านไปนี่เนี่ยซิลิคอนตัวนี้ใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเป็นหกเหลี่ยม แต่ว่าอันนี้มันไม่รอบไง แล้วก็อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้ก็ผ่านไป ผ่านไปอันนี้ดูอันนี้ มาสเตอร์จะเคยพูดหลายๆครั้งว่า หินคริสตัลเนี่ยมันจะเหมือนกับสิ่งที่ เหมือนกับสิ่งมีชีวิตมันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตนั่นหมายถึงว่า มัน มันเหมือนกับว่ามันมีการเจริญเติบโตได้ นะมันเหมือนกับว่ามันเจริญเติบโตได้ แต่มัน ไม่ใช่เจริญเติบโตแบบสิ่งมีชีวิตเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่า ขณะที่มันเจริญเติบโตเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูดซับพลังงานไปได้ด้วยนะตรงนี้นะมันก็เลย มันเป็นการทับถมกันเป็นการ ทับถมกัน การที่มันทับถมกันไปเนี่ยนะในแต่ละชั้นเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆเล็กๆๆเป็นชั้นๆถ้าเราใครที่มีหินคริสตัลเนี่ยนะมันจะเป็นชั้นๆเห็นไหม เนี่ยต่อหนึ่งชั้นเนี่ย มันเป็นล้านๆปีอ่ะ ออกมาเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างเนี้ย ฉะนั้น หินเนี่ยมันหลายๆล้านปี เป็น ชั้นหนึ่งเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมถ้าดู มาดูใกล้ๆมันก็จะเป็นชั้นๆเนี่ย เป็นชั้นๆแต่ละชั้นเนี่ย การที่มันจะเกิดมาแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย มันใช้เวลา เป็น พันๆปีอย่างเงี้ยเป็นหลายๆนะคือทั้งหมดเนี่ยเป็นหลายล้านปีหินเนี่ยกว่าจะเกิดมาเป็นตรงนี้ได้ฉะนั้น ตอนแรกเนี่ย มันก็เล็กๆเท่านี้แหละเนี่ยมันเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันเล็กๆเนี่ยตรงนี้ก็เล็กๆอยู่ก่อนแล้วมันก็มีการทับถมทับถมทับถมกันมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย ฉะนั้น การที่ มันเจริญเติบโตขึ้นมามันก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิตมันเป็นสมบัติของสิ่งมีชีวิตที่มันเจริญเติบโตขึ้นมาได้ เนี่ย แล้วมันก็มีการ เขาเรียกว่า ดูดซับ สารอาหารก็คือดูดซับน้ำพวกสารละลายต่างๆนะบางชนิดเนี่ยคือมันเป็นกระบวนการผ่านทางเคมีนะดูดซับแร่ธาตุจากเนี่ยจากน้ำจากใต้ดินเนี่ยนะเนี่ยทีนี้พอมันนั่นนะมันก็จะดูดซับจนกระทั่งเนี่ยนะไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยมันจะซีดไปหมดเลย แล้วหินเนี่ยมันก็เจริญเติบโตขณะที่มันเจริญเติบโตไปมันก็ดูดซับพลังงานพลังชีวิตพลังธรรมชาติ พลังต่างมิติพลังจากดวงดาวอะไรเยอะแยะมากมาย งั้นเป็นล้านล้านปีเนี่ยหินเนี่ยดูดซับพลังงานไว้เยอะมากเนี่ย แล้วก็มีการ ที่คล้ายๆกับการขับถ่ายของเสียแต่มันไม่ใช่นะ มันไม่ได้มีระบบขับถ่ายของเสียใช่ไหมแต่ว่ามันเป็น เหมือนกับ เป็นโครงสร้างที่มันผุกก่อนออกลงไป มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของแร่ธาตุอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนไปมันก็เสียไปนั่นแหละนะเสียหายไป แล้วขณะที่ตรงนี้มันซีดไปตรงนี้ก็ เจริญเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นงอกขึ้นไปงอกขึ้นไปเจอการทับถมกันไปเรื่อยๆทับถมไปเรื่อยๆพลังงานก็เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม ฉะนั้นหินเนี่ย ก็มีพลังงาน ทุกๆพลังงานในธรรมชาติ แม้แต่พลังงานของ ต่างมิติ อะไรเยอะแยะมากมายมันทับถมเป็นล้านๆปีอ่ะดังนั้นการที่หินจะคายพลังงานออกนะการที่เขาจะคลายพลังงานออกไปเนี่ยนะ คลายออกไปเนี่ยถ้าเขาจะเกิดจะคลายพลังงานออกเนี่ย เขาจะคลายน้อยมากคือจะคลายเป็นล้านๆปีอ่ะ ถ้าเราปล่อยให้หินคายพลังงานแบบนี้นะไอหินที่เราใส่กันเนี่ยมันแทบที่จะไม่มีประโยชน์เลย ข้อมือที่เราใส่ไปเนี่ยไอหินที่เขาเอามาบำบัดกันนะไม่ได้มีประโยชน์หรอก ทีนี้ ทำยังไงล่ะหินมันถึงจะ มีพลังงานให้เร็วขึ้นมาสเตอร์ก็มีกระบวนการที่เคยทำไว้นะมีเยอะแยะมากมาย อันนี้เอาไว้ก็จะเอารูปไปให้ดูนะเครื่องพลังงานหินเครื่องปล่อยพลังงานหินการ ไวเบรชั่นหินอะไรต่างๆนี่นะแล้วหินเนี่ยมันก็ปล่อยพลังงานออกมาอย่างหนาแน่นคือปล่อยพลังงานมาเยอะมาก แต่ถ้ามันปล่อยพลังงานเยอะขนาดเนี้ย ให้มันปล่อยไปเป็นพันๆปีมันก็ยังไม่หมดพลังงาน ใช่ไหมเพราะว่า พลังงานเนี่ยมันสะสมมาเป็นล้านๆปี นะ ไอ้ตรงนี้ก็ ทุกคนควรจะ เรียนรู้เข้าใจฉะนั้นต่อไป ถ้าเราจะไป ดูหินที่ไหนซื้อหินไหนถ้า สภาวะของจิตของเราไม่นิ่งสงบจริงๆไม่ว่างจริงๆนะ มันยากที่จะได้สัมผัสพลังงานของหินได้ นะ ถ้าเกิดไม่เป็นหินที่มาจากระบบของ MSR นี่นะมันจะเป็นหินที่ คือมีการชาร์จพลังลงไปแล้วมีการ คือกระตุ้นพลังงานบางอย่างที่ให้มันกระจายพลังงานออกมาได้เร็วขึ้นนะทุกคนที่มีหินอยู่ตอนนี้ถ้าเราเอาหินมากำดูเนี่ย หินนั้นน่ะมันถูกกระตุ้นพลังงานไปแล้วมันวูบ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 ที่ฝ่ามือได้เนี่ยนะรู้สึกนึบนึบนึบนะวูบวาบอะไรต่างๆที่ฝ่ามือได้และให้พลังงานอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเก็บกักพลังงานได้ต่างๆเนี่ยที่มันทำงานได้รวดเร็วตรงเนี้ย คือมันมีการกระตุ้นระบบ นะในโครงสร้างทางฟิสิกส์ของมันเนี่ยมาแล้ว ซึ่งการกระตุ้นโครงสร้างทางฟิสิกส์ของหินเนี่ย มัน ต้องใช้ พลังงาน หลายระบบนะ อาจจะเป็นคลื่นสนามแม่เหล็กอาจจะมี คลื่นแสงสีเสียงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเข้าไปกระตุ้นกระตุ้นเข้าไปนะแล้วก็ไวเบรชั่นด้วย แล้วที่สำคัญนะคือต้องใช้ สภาวะของจิตวิญญาณที่ ว่างนิ่งสงบจริงๆนะจิตที่ว่างสงบนิ่งนี่แหละ มันจะมีพลังงานที่เหนือพลังงานลงไป พลังงานที่เหนือตรงนี้สามารถจะไปกระตุ้นแล้วก็ เป็นการเป็น ไปบอกไปเหมือนกับเป็นคำสั่ง ไว้นะ เธอจะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ หินนี้ก็จะมีพลังงานได้ดี นะ งั้นการที่จะนำหินมาใช้เนี่ยมันมีกระบวนการที่เยอะแยะมากมายเนี่ยไม่ใช่ไป ซื้อมาแล้วก็เอามาใช้ได้มัน ไอ้อย่างนั้นมันก็ต้องคนที่ ว่างจริงๆนะ นั่นแหละ ใช้พลังงานหินได้เต็มที่ หรือว่าเอาหินเนี่ยมาชาร์จ พลังงานเข้าไปหรือเอาหินเนี่ยมาทำการกระตุ้นพลังงาน ให้พลังงานมัน คายพลังงานให้เร็วที่สุดคาย จากล้านปีให้คายเหลือสักพันปีอ่ะ เห็นไหมพลังงานก็จะแรงขึ้นเยอะขึ้น เนี่ยตรงนี้คือหลักการทำงานนะ อ้าว ฉะนั้น ในระบบของ MSR นี่แล้วก็เราใช้ หินเนี่ย เราใช้ ระบบเทคโนโลยีเนี่ยนะเอามากระตุ้น นะ ที่เราเรียกว่าเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณนี่ก็หมายถึงว่า ใช้เทคโนโลยีทางไฟฟ้า ทางฟิสิกส์ต่างๆเนี่ย แล้วก็มาปรับ นะ ในเรื่องของหินบำบัดเนี่ยให้เกิดหินเนี่ยเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณขึ้นมา และพลังงานที่หินที่ปล่อยมาเนี่ยหินเนี่ยก็ไม่ได้มีอารมณ์ ไม่ได้มีเหมือนเรา การที่เราจะปล่อยพลังงานอะไรออกไปนี่โอ้โหรู้สึกว่า ปล่อยอารมณ์ โลภโกรธหลงเข้าไปนะพูดเข้าไปเนี่ยในคำพูดเราเนี่ยมันมีความโลภอยู่สมมติเราจะไปพูดโน้มน้าว ขายของเป็นเซลล์ขายของ มันก็ต้องพูดด้วยอารมณ์โลภ <laughs> ต้องการขายให้ได้ขายให้ได้ขายให้ได้ หรือต้องการพูดให้คนมัน สำนึกอะไรสักอย่างเนี่ย มันก็ต้องพูดด้วยอารมณ์ที่แบบ ใส่ โทสะไปนิดนึงนะ มีโทสะเข้าไปนิดนึง แล้วก็มี อะไรอ่ะเจือเข้าไปเจือเข้าไปในเสียงนั้นที่ออกมา มันก็ที่จริงแล้วออกมาเอาพูดที่ออกมาเป็นอะไร วจีกรรม ใช่ไหม ก็เป็นวจีกรรมมโนกรรม ทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่เข้าใจกัน มันก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละ นะทั้งสารวัฏไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติก็เป็นกันอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นกันต่อไป แต่มาสเตอร์ก็คงไม่ได้ไปด้วยนะ ไปกัน นะถ้าใครไม่อยากไป ก็ฟัง แล้วก็พิจารณาไปด้วยมาสเตอร์ก็ เวลาสอนก็สอนหินด้วยแต่ก็สอนธรรมะได้ด้วยแล้วก็สอน ฟิสิกส์ด้วยก็ปนกันเข้าไปนี่แหละ ใครละรู้ก็รู้เรื่องดีก็ดี ก็สามารถที่จะ apply ประยุกต์ใช้อะไรได้เยอะแยะมากมาย มีหินก้อนเดียวก็พ้นทุกข์ได้ มีหินก้อนเดียวก็รักษาโรคได้ นะ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็ไม่ต้องไป บอกสอนอะไรกันมากมายนะเอาวันนี้ก็คุยเรื่องหินไป พอสมควรนะแล้ววันพรุ่งนี้อาจจะเอา สิ่งที่ เคยทำเคย สร้างเป็นผลงานไว้แล้วก็ถ่ายรูปไว้ แล้วหลักการทำงานเป็นยังไงมันปล่อยพลังงานขึ้น พลังงานบวก อารมณ์ที่เป็นบวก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 ทั้งหลายเนี่ยนะ ทุกคนลองดูก็ได้ทุกคนที่มีหินอยู่ตอนนี้กำมือกำหินไว้ แล้วลองคิดอะไรก็เลยในเชิงบวกบวกนะ คิดว่าเราจะเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย นะตั้งสัจจะบารมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเนี่ย โอ้โหหินมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่ฝ่ามือเลยเห็นไหมถ้าเราสัมผัสพลังงานนี่โอ้โหมันวูบปุ๊บเลยนะเพราะหินเนี่ย ทุกภพทุกชาติที่เราเกิดดับเกิดดับเกิดตายเกิดตายเอาเกิดตายเอา เกิดตายภาษาคนนี่แหละนะ กี่ภพกี่ชาติล่ะหินก็ยังอยู่ถูกไหม เราเนี่ยเคยเจอหินก้อนนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วนะเพราะหินก้อนเนี้ย มันเป็นล้านล้านปี นะ อย่างอัมพันธ์อย่างเงี้ย เป็น กี่สิบล้านปีล่ะ20 ล้านล้านปีอะไรโอ้ยมัน20 ล้านปีอย่างเงี้ยอ่ะ เราเกิดตายเกิดตายไปเท่าไหร่ละ เขาก็ได้พลังงานของเรา ทุกภพทุกชาตินั่นแหละเนี่ยฉะนั้น ทุกภพทุกชาติ มันโปรแกรมอยู่ในนี้แหละ แต่เราจะรู้จักวิธีการเอามันมาใช้หรือเปล่า อยากรู้จักอ่ะอยากจะรู้จักวิธีการเอามาใช้ ก็เข้ามา ใน MSR นี่แหละเขามีวิธีการ <laughs> มีวิธีการ ใช้เทคโนโลยีทางฟิสิกส์ทั้งฟิสิกส์นะ ทั้ง ทางเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณเทคโนโลยีทาง ไฟฟ้านะ อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะทำให้เกิดคลื่นพลังงานที่มันไปกระตุ้นเป็นยังไง แล้วมันชาร์จยังไงมันเก็บยังไง นะเกิดเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ยังไงและหินมีอารมณ์ไหมมันไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์มันก็ปล่อยพลังงานที่เป็นบวกบวกบวกออกมา ทำยังไงถึงจะกระตุ้นพลังงานได้ถ้ามันจะเชื่อมกับหินได้จริงๆ เชื่อมได้จริงๆไม่ใช่ว่า คนโบราณเชื่อกันว่า ท่านด็อกเตอร์นี้ได้นำหินไป ทดสอบทดลอง ด้วยเอา หนูมาวิ่งอยู่ในนี้นะ ไม่เอาอย่างนั้น เอาเห็นเห็นเนี่ยเอาเห็นเห็นเอาฟิสิกส์ไปทำเห็นเห็น ไวเบรชั่นกันเห็นเห็น รับพลังงานกันเห็นเห็น จูนพลังงานกันเห็นเห็นเอาแบบเนี้ย เนี่ยคือ MSR ถ้า MSR ไม่ทำแบบนี้ MSR ไม่สามารถที่จะ ดึงพลังงานจากต่างมิติเข้ามาในเตียงในระบบ ไอ้เตียงเมกเบสของเราเนี่ย ที่สามารถบำบัด นะ พลังงานทุกเรื่องราวของพลังงานในร่างกายเหล่านี้ในขันธ์ห้านี้ นะถ้าเข้าใจขันธ์ห้าต้องเข้าใจเรื่องของพลังงานในเรื่องของช่องว่าง ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มันประกอบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนี่ย นะธาตุ ดินคือความแข็งความแข็งนะไม่ใช่สสารที่มัน ดินคือความแข็งที่อยู่ในสสาร น้ำคือความเกาะกลุ่มอิ่มเอิบต่างๆใช่ไหม นี่มันอยู่ในนั้นนั่นแหละ ถ้าเรารู้จักตรงนี้ เราก็สามารถที่จะ เอารวมๆนี่แหละ นะจับรวมนะ ในเตียงแม็กเบสในระบบของ MSR คือ การจับ พลังงานหลายๆพลังงานมารวมกันเข้า นั่นก็คือ พลังหินบำบัด พลัง อะไร ตันตะ เนกิอะไรที่มันมีทั้งหลายอะนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละวันแต่ละวันกันไป แล้วมันรวมกันเนี่ยมันเกิดเป็น ระบบของพลังงานที่มันหมุนเวียนอยู่บนเตียงเนี่ยนะ แล้วมันสามารถที่จะ เกิดเป็นพลังงานใหม่ขึ้นมานั่นเป็นพลังงานเขาเรียกว่าสามารถเรโซแนนซ์กับพลังงานต่างมิติเข้ามาได้ทำให้บำบัด โรคภัยไข้เจ็บที่มันไม่หายไอ้ที่ไปรักษาที่ไหนๆมันก็ไม่หายแต่เราไม่ได้เป็นการรักษานะเราเป็นการทรีทเมนต์บำบัด แล้วเราก็ไม่ใช่หมอแล้วเราก็ไม่ใช่ว่า แพทย์ที่จะไปรักษาแบบโรงพยาบาลอย่างนั้นมันไม่ใช่เราทำอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ แต่ว่าเราบำบัดทางอ้อมได้ด้วยพลังงานต่างๆที่มันมีที่เรามีเทคนิค วิธีการ ที่เราจะสร้างสรรค์เนี่ยตรงนี้ออกมาได้นะ อ่ะตรงนี้ก็พูดคุยกันพอสมควร มาสเตอร์ก็จะ ให้คุยแตมคุยต่อนะ มาสเตอร์ก็จะต้องมาทำงานอะไรอีกเยอะแยะมากมาย หยุดงานในงานวิจัยตรงนี้ งานวิจัยของเราคือวิจัยเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณนะ ให้เข้ามา คือให้เรื่องของจิตวิญญาณกับเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยมัน มาสวมรอยกันได้พอดี นะ ไม่ใช่วิทยาศาสตร์เนี่ย คือวิทยาศาสตร์เนี่ย พยายามที่สร้างอัตตาตัวตนขึ้นมา แต่พุทธศาสตร์เนี่ยพยายามที่จะเอาตัวออกจาก เอาตัวออกเอาตัวตนออก แต่วิทยาศาสตร์เอาตัวตนใส่เข้าไปเนี่ยนะ แต่เราจะทำยังไงให้สองอย่างเนี่ย พุทธศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ เข้ามารวมกันได้ โดยที่ทุกคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ เป็น เขาเรียกอะไร มันเป็นนวัตกรรมตัวใหม่หรือว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาเป็นเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณที่มัน ออกมาผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืนอ่ะนะ ตรงนี้แหละแล้วมันจะประยุกต์ได้ ทำให้คนเนี่ยพ้นทุกข์ไปได้เนี่ยด้วยการเข้าใจสิ่งนี้นะด้วยปัญญานะถ้าเข้าใจพ้นทุกข์นี่คือต้องเข้าใจในเชิงปัญญานะ แต่ถ้าเข้าใจในเชิงปัญญาได้เนี่ย เราก็จะต้องมีการเข้าใจสภาวะตามความเป็นจริงของมัน และไอ้พวกนี้แหละมันช่วยเราได้นะ อ่ะ ให้ทุกคนสำเร็จทุกเรื่องราวนะ ก่อนนะสวัสดีทุกคนนะ
น้อมน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกันนะคะ น้อมนอบขอบคุณทุกๆธรรมธาตุ ทุกๆอานุภาพล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้เรานะได้มาฟังธรรมบรรยายในค่ำคืนนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะ โน้มกราบเก็บกุศลใหญ่เนาะกับท่านมาสเตอร์แล้วก็โน้มมุทิตาจิตนะกับตนเองแล้วก็เพื่อนเนาะทุกคนทุกท่านเลยแล้วก็ โน้ม กุศลตนเองเนาะแล้วก็โน้มกุศลกับเพื่อนๆนะ ดีงามเนาะทุกคน